สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นทุกท่านครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ วันนี้เราจะมาตกปลาช่อนหน้าดินครับ ยามเย็นๆลองดูสิครับว่า จะได้ผลไหมไม่เคยลองสักทีครับ ตกปลาช่อนตอนเย็นๆวันนี้ก็ ใช้ไส้ปลาทูเกี่ยวครับ ได้ไส้ปลาทูมา มาลองดูครับ เห็นมันมีตัวขึ้นอยู่ครับ ครับเกี่ยวไส้ปลาทูครับ นี่ก็ห้าโมงเย็นแล้วครับ มีเวลาอีกกี่ชั่วโมง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมืดไวหรือเปล่าครับวันนี้ นี่ครับ เกี่ยวเสร็จก็ตัดเอาเหงือกออกครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเทน้ำไส้ปลาทูใส่ไปหน่อย ตัวหมักไว้ โอ้อากาศร้อนมากครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้เราจะมีผลงานไหม สำหรับตกปลาช่อนในยามเย็นๆ อากาศก็เย็นครับ เหมือนจะนิ่งๆครับวันนี้ นี่เกี่ยวก็เกี่ยวตรงที่เป็นกระเพาะครับ มันจะ ไม่ค่อยหลุด เกี่ยวมินๆครับ เกี่ยวไส้ปลาทู เกี่ยวเสร็จแล้วก็ตัดเอาเหงือกออกครับ แช่ไว้ครับ ไม่มีเวลาครับช่วงนี้ เลยต้อง มาลองดูตอนเย็นๆดูครับ ก็ห้าโมงท่ามืดแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปลงเหยื่อกันครับ นะครับ ไปโยนเหยื่อกัน อุ้ยมาแล้วครับปลาช่อนตัวแรกโอ้โห ใหญ่มากครับ โอ้ โหตัวนี้มีถึงสองโลป่ะเนี่ย ปลาช่อนปลาช่อนใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวแรกมาแล้วครับ ไปครับไปครับ มาอีกครับแต้มที่สองครับ โอ้โห นี่ครับ ไซโลกว่าครับ ไหลเดิน อึ๊บโอ้โห ไหลตวงนะครับอุ้ย ปลาช่อนไซโลกว่าครับ โอ้โหสองคันคู่เลย เอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ให้มันไปก่อน ไปกินพร้อมกันเลย อันนู้นก็ยังกินอยู่เลยเข้าป่าแล้วมั้งอุ้ยหลุด โอ้ ใจร้อนไปหน่อย นี่ โอ้ตัวยังใหญ่เลยเมื่อกี้หลุดหลุดครับ เอานะโอ้โหได้ตัว โหลกว่าอีกครับ นี่ครับไซโลครับ เห็นสองคันพร้อมกันเลยครับ อุ้ย ครับ เดี๋ยวนี้ไปก่อน ผมไม่ทันแล้ว เดี๋ยว ปลาครับ ปลาครับ เอาลากมันออกมาครับ โอ้ยมาเยอะครับโอ้ยตัวนี้มีสองโลครับ ทุกคน นี่ครับ ตัวนี้มีสองโลครับปลาช่อน นี่ครับ เปิดไฟตกแล้วครับทุกคนมืดแล้วครับ ไปครับไปครับนี่ครับ นี่ตึงมากครับ วันนี้น่าจะเก็บหมดนะครับน่าจะพันหมดครับ ตัวนี้รวบหมดเลยครับ โอ้โห หมดเลยครับตัวนี้ ได้ตัดครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไปกันครับโอ้โหตัวนี้เป็นชะโดครับพันหมดเลยไม่เหลือเลย ไหนแต้มนะชะโดครับ นี่ครับ ครับทุกคนหมายแต้มเนี่ยครับโอ้ไซโลเนี่ยครับ ปลาช่อนครับ นี่ครับทุกคนไซโลเนี่ยครับปลาช่อนยามค่ำคืนครับนี่ก็ประมาณทุ่มนึงแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ไปเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ไหม อยู่ไหมครับ โอ้โหหลังจาก ว่าวมาหลายตัวมากครับ หลังจากขาดหลุดขาดหลุดมาหลายตัวมากครับ อุ้ยมาแล้วครับโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ต้องมีสองโลครับ ปลาช่อนครับ โอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้โหกำไม่มิดเลยครับทุกคน นี่ครับต้องมีสองโลครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ ไปครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ มาอีกครับหมายหนึ่งแต้มครับไซโลครับ นี่ครับ โอ้ ปลาช่อนครับไซทุ่มครึ่งครับ หมายอีกหนึ่งโลแล้วครับ ทุกคนครับวันนี้ได้ทั้งหมด เรามาตกปลาช่อนนาดินแล้วครับกลางคืน วันนี้เราได้ปลาช่อน นี่ครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้ปลาช่อนแปดตัวและปลาชะโด ได้สองโลกว่าอีกตัวหนึ่งครับ อ่าแล้วก็วันนี้เนาะ นี่ตัวนี้ได้ได้สองโล นี่ก็ได้ตัวสองโล ได้ครับ และนี่ตัว วันนี้เราได้ไซส์สองโลประมาณสามตัว แล้วก็จะมีไซส์ประมาณโลสี่ มีย่อน ย่อนอยู่ตัวหนึ่งประมาณแปดขีดครับ วันนี้เป็นขาดเยอะมากครับ ขาดและเบ็ดหักถ้าขาด ขาดสายเนี่ยขาดไปหนึ่งตัวแล้วก็เบ็ดหัก หก วัดมาเบ็ดหักหกแล้วก็วัดแล้วก็มาหลุดอีก ประมาณเจ็ดแปดตัวครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดเราได้หมดทุกตัววันนี้มีต้องมียี่สิบกว่าครับและมีแต่ปลาช่อน อ่า นี่ครับดูไซส์ครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับทุกตัวเลยครับ ไม่มีหลุดโลครับมีหลุดโลอยู่ตัวเดียวครับตัวนี้ครับ นี่มีตัวนี้ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดได้ครับ ก็จะมีไซส์สองโลอยู่สามตัวครับนี่ครับตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งครับนี่ไซส์สองโลครับปลาช่อน แล้ววันนี้มีชะโดหลุดมาหนึ่งตัวครับนี่สองโลกว่า ก็ถือว่าวันนี้เป็น เป็นวันที่แบบประสบความสำเร็จนะครับ ที่ว่าได้มาตกปลาช่อนหน้าดินกลางคืน อ่าถ้าท่านใดที่รับชมอยู่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมากันใหม่ครับ เราว่าคิดว่าปลาช่อนมันน่าจะกินกลางคืน วันนี้ก็ถือว่าดีเกินคาดครับว่ามีปลาช่อนแปดตัว สามหกเจ็ดแปดตัวปลาชะโดอีกหนึ่งตัว แล้วก็คืนนี้เราได้ทั้งหมด เก้าแต้ม เราเข้ามาตกตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลิกงานมาตกห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วครับ แบตหมดไฟหมดพอดีนะครับ งั้นก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ ไว้พบกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ